สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
วันเวิร์
react เพลงของ Bright Vachirawit นะคะ ก็คือ พี่ไทม์ใน F4 นะคะ ชื่อเพลงก็คือ
ใช่
Nighttime
เออ
ปะ มันจะเป็นยังไงนะ
ไป
แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆชีวิตไทม์เขาก็เศร้านะ ถ้าพูดถึง ไม่ถึงว่าในเรื่องของครอบครัว รอนะ
จริงๆการถ่ายทำ MV ทั้งหมดอะดีหมดเลยนะ ทำดีมาก
แต่เสียงไบร์ทเพอมาก คิดถึงกอย่าแหละ แต่รอจริงเลยเนี่ย แต่ feel ถ่าย MV ดีมากอะ
ที่ดูมา อันนี้อันที่สามอะคือการทำ MV คือดีมาก
สงสารวะเพลงโคตรเศร้าเลยอะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ออก MV มาอาจจะเป็นช่วงที่อันนั้นปะ ช่วงกับกอย่าอาจจะแบบเลิกกันปะวะในหนังอะ จำไม่ได้ไม่ได้ดูไง
อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วอะ โอ้ย ดี
แต่คือแค่รู้สึกว่าคือดูไม่มีการตัดไปที่นี่เลยนะ
อืม
อันอื่นยังแบบมีตัดเข้ามาอะไรเงี้ย
น้อง
ก็อาจจะ feel แบบมีความโดดเดี่ยว
แต่ทั้งชีวิตไทม์ก็คือกอย่าจริงๆนะ หมายถึงว่าถ้าแบบไม่มีเรื่องเพื่อนอะ เออแต่แปลกนะสองเพลงก่อนที่เรา react กันก็คือแบบมีภาพตัดไปในซี่รีส์อะ
ใช แบบยังมีอะไรแทรกตามแต่เนี้ยไม่มี มีแค่ใบเลย
เออ โหอันนี้ดีมากใช่เนี้ย
รู้แล้วค่ะว่าหล่อ
ต่อมาก อือหือ เพลงโคตรเศร้า เพลงมันดูแบบเหงาเหงาเลยอ่ะ
ก็ดูเหมือนแบบมีความโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยแล้วเธออยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
คิดถึงนั่นแหละ โอ้ หนู หนูลูก ไม่เศร้านะ อาจจะตอนที่ปล่อยช่วงเพลงนี้อาจจะเป็นช่วงนั้นแหละ ช่วงที่เลิกกับกอย่าแหละคิดว่านะ รู้สึกแบบเหงามาก เหงาเหงาแหละ
ช่วงเวลากลางคืน
แต่ว่า
หรือนี่คือแบบว่าช่วงเวลากลางคืนของไทม์เนี่ยไทม์จะมีความเหงาแบบนี้
ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่า night time อาจจะไม่ได้แปลว่าช่วงเวลากลางคืนแต่ว่าเป็นช่วงเวลาความรู้สึกของไทม์ของไทม์โดยเฉพาะ
ของไทม์ ใช่ไหมเออ
ก็มีความเป็นไปได้เพราะจริงๆแล้วชีวิตไทม์ก็คือแบบไม่ได้แบบ happy แบบเพื่อนๆอะที่แบบว่าแลดูมีความสุขตลอดเวลา ในความรู้สึกเราเนาะในที่จะคิดดูในซีรีส์อะ แต่ก็ต้องไปดูต่อไงเพราะว่า
เหมือนเป็นคนมีปมในจิตใจ
อาจจะด้วยของเรื่องของครอบครัวเขาด้วยแหละ
อืม
ก็คือเอาเป็นว่า ต้องไปฟังอ่ะทุกคนเพราะว่าเพลงเพราะมาก ส่วนไบร์ทก็คือรออยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง
ความหล่อคือแบบ
<laughs> ให้เขาใช่ให้เขาเถอะ
หล่อ อืมดีมาก
เออโอเค
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย